เจ๊เจออะไรคะ
เจอยัง
ย่างพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ขาลง <laughs> ขาขึ้นยิ่งว่าหนักแล้วขาลงยิ่งหนักกว่าขาขึ้นพี่น้องจ๋า ขาลงมันแล่นหลวดแล่นหลวดมันสิกลิ้งลงไปพร้อมแล้วพี่น้องจ๋า ทั้งที่มันสิได้ปีนขึ้นมันสิได้กลิ้งลงนะพี่น้องจ๋า สวยบ่ต้นไม้
สวัสดีจ้าพี่น้อง อิสานวีซ่ามื้อนี้จะพามาทางใต้ของประเทศฝรั่งเศสเป็นภูเขาพี่น้องจ๋าแล้วก็เป็นน้ำตกแบบนี้ชื่อว่า Promenade de la Hogne ที่นี่สามารถที่จะเก็บเห็ดได้ไม่ผิดกฎหมายนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีน้ำตกแบบนี้จะเจอเห็ดเยอะหรือเปล่าไปชมกันในคลิปนี้พี่น้องเด้อ
น้องจ๋าน่าเล่นน้ำนะ หนาวนะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้จะพามาดูเห็ดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า แต่ตอนนี้อยู่ที่น้ำไหลพี่น้องสวยมากเลย คุณพี่อยู่ลำห้วยลำธารพี่น้องจ๋า มันมีหินมีอะไรด้วย สวยมากเลยไปดูกันเลยจ้ะพี่น้อง เอาพี่น้องดูสิลำธารธรรมชาติสวยมากเลย อุ้ยลำธารพี่น้องลำธาร น้ำใสๆ
ต้องหมุนได้ไม่ใช่
เจ๊จะไปเป็นนางแบบใช่ไหม
เขาเรียกอะไรนะนางเงือกรอพระอภัยมณีมาส่องแสง
สวยไหมคุณนาย
สวยเนาะ
คุณนายไม่ลงไปแล้วใช่ไหม
เออถ้าไม่หนาวนะ <laughs> น่าจะลงไปเล่นนะ
สวย
เขามาซ่อมคลองกันนะเนี่ย
สวยมาก
สำหรับสถานที่เนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจพี่น้องจ๋าผู้คนจากชาวดัชเนี่ยก็มาเดินกันเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นคนเบลเยียมที่พูดภาษาดัตช์พี่น้องจ๋าอยากจะกล่าวนิดนึงว่าประเทศเบลเยียมแถบที่เป็นฟลันเดอร์หรือว่าพูดดัชกันนี่พี่น้องเขาห้ามไม่ให้เก็บเห็ดนะพี่น้องจ๋าเราก็เลยเดินมาทางใต้ของประเทศเบลเยียมที่เขาพูดฝรั่งเศสแล้วก็เลยไปที่ฝรั่งเศสเพราะว่าที่นี่สามารถที่จะเก็บเห็ดได้อย่างน้อยก็คนละ3กิโลพี่น้องจ๋าเราไปกัน4คนก็ได้เยอะกิโลอยู่พี่น้องจ๋าเนาะที่นี่ก็จะเป็นที่เดินไม่ว่าจะเป็นวันหยุดว่างๆเนี่ยพวกชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะชอบออกมาเดินออกกำลังกายแบบนี้ได้โอโซนแล้วก็ได้บรรยากาศอยู่ใกล้กับธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ดีใครสนใจก็อย่าลืมไปเดินไปชมออกกำลังกายในธรรมชาติอย่างที่เห็นนี่พี่น้องจ๋า
แม่คุณนายเอาใส่ชุดมาดูเห็ดสวยสวยวันนี้ ใช่ไหมฮะผู้ชายก็ถ่ายรูปถ่ายเลิฟอะไรก็ป้าไป พี่น้อง เด็กน้อยพากัน วิ่งสู้ชีวิตเลยเด็กน้อยพี่น้อง นางงามมาแล้ววิวสวยมากทุกคนมันต้นไม้ใหญ่ๆจะได้เห็ดจะโตพี่น้องจ๋าคุณพี่ขึ้นไปทำไมเร็วแท้นั่นน่ะ
ค่ะคุณพี่ปีนเขาค่ะ
<laughs> แม่น้ำพี่น้อง โอ้สวย พี่น้องเบิ้งงามหลาย นางงามเดินไปเห็ดอยู่ตรงไหนคะ เห็ดอยู่ไหนคะ สวยมากเนาะ ดูดิสวยๆเจ้ตามขึ้นสะพานโอ้สวยมาก ป๊าด วิว100 ล้านเลยตัวนี้ เลิศ เจ๊เจออะไรคะ
เจออย่าง
อุ้ย
เห็นแล้วยังคุณผู้ชม
เห็นอะไรทุกคนคุณผู้ชม
เห็นอะไรยังกำลัง จุกกรอก
นี่ขนาดทางคนเดินนะคะเนี่ยคุณพี่ตาดี
เนาะ
ดี
เนี่ยไอเห็ดตัวเนี้ยไปทำต้มแซ่บเหมือนซุปหางวัวเลย
ต้มแซ่บใช่ไหมคะไปไป
เออต้มแซ่บนะจะอร่อย
วิวสวยตามนางงามขึ้นสะพาน I follow you ไป look walk เลย โอ้สวย สวยมากนางงามเดินขึ้นสะพานไปแล้วจ้า น้องสวยมากเลย
ถ่ายรูปให้แต่ถ่ายแต่ไม้เท้า
วิวสวยๆสีแดงๆสวยมากเลยจ้ะพี่น้องนางงามยืนรออยู่
วิว100 ล้านเนาะ
เจ้ ได้เห็ดแล้วใช่ไหม2 ดอก
ได้เห็น
จะเห็นได้ว่าในหุบเขาในดินในเนินเขาเนี่ยพี่น้องจะมีน้ำหยดเรียกได้ว่าจะเป็นผาน้ำย้อยอะไรก็ว่ากันไปพี่น้องจ๋าแล้วก็ไหลลงมารวมตัวกันเป็นธารน้ำไหลแบบนี้เรียกได้ว่า พี่กัลยาสมัยก่อนแกบอกว่าแกเคยมาตรงพี่น้องเอาขวดมาตรงน้ำไปกินเพราะว่ามันจะเย็นแล้วก็ไม่มีสาร พิษแล้วก็ยังจะเป็นน้ำสปาที่เขาไปทำน้ำดื่มสปาแหล่งใหญ่ของประเทศเบลเยียมชื่อว่าสปาเช่นกันด้วยพี่น้องเด้อ
พี่น้องดูสิหิวน้ำก็กินน้ำได้เลยนะเพราะว่าน้ำมันใสมาก นู่นมันไหลขึ้นมาจากข้างบนป่าเหลืองๆแดงๆมันออกมาจากในป่ามันซึมมาเป็นน้ำสปาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวนะ อู้น้ำใสแห้งพี่น้อง อู้น้ำเย็นมาก เจ๊อยู่ฝั่งนู้นเจ๊ น้ำเย็นเย็น เย็นมากเย็นเหมือนน้ำแข็งเลย ว้าวดูเห็ดแล้วก็มาดูวิวน้ำตกพี่น้องมันเป็นชั้นๆแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ น้ำก็จะไหลออกมาจากดินนะพี่น้อง มันเป็นเปียกๆไปหมดเลย นางงามมาผ่อน้ำแล้ว สวยปะ สวยปะเธอ ว้าว ดูแม่น้ำสิทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนะ พี่น้องดูน้ำสิพี่น้องจ๋าดูน้ำนะ กินได้หรือเปล่า น้ำก็จืดดีนะ แต่ว่าต้องเอาไปต้มก่อนดีกว่าเพราะอาจจะมีเชื้อราพี่น้องจ๋าน้ำมันไหลขึ้นมาแบบเนี้ย มันออกมาจากดินน่ะทุกคน เห็นไหมสวยมากเลย จะรอดหรือเปล่าวันนี้ดูทางเดินสิ คน พี่น้องนางงามเมื่อยหลายจ้ะ บรรยากาศ ข้างล่างนี่ก็เป็นน้ำนางงามก็มานั่งดื่ม นางงามเมื่อยหลายยางขึ้นเขามาพี่น้องเมืองไม่แต่ภูเขาด้วยจ้ะ เห็นบ่ อยู่ท่ามกลางบนภูเขาสวยๆ บรรยากาศ มีเห็ดเยอะมากเลยพี่น้องแต่ไม่ได้เก็บนะคุณพี่กัลยาหายในป่าแล้วนะ มีเห็ดหลายหลายแต่ไม่ได้เก็บเด้อมันนี่โอ้ย
พี่น้องตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดในตอนนี้เพราะว่าเราเดินเดินไปเนี่ยเราส่องไปก็จะเห็นเห็ดแล้วก็เดินเดินไปเนี่ยก็จะมีน้ำหยดออกมาเป็นนี้พี่น้องจ๋าเห็นบ่มันหยดออกมาติ๋งๆเหมือนผาน้ำย้อยบ้านเฮาพี่น้องจ๋าเรียกว่าถึงฝนไม่ตกก็มี น้ำหยดลงมาแบบนี้ธรรมชาติเขาดีมากเลยพี่น้องจ๋าเห็ดก็จะมีเห็ดตับเต่าแล้วก็มีเห็ดดำเห็ดทัชคันตาเรลเห็ดขอนสนอะไรมากมาย ลองไปติดตามกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะอยากจะแนะนำสักนิดนึงว่าการมาเก็บเห็ดในบ้านเมืองเขาเนี่ยเราต้องเคารพกฎของเขาพี่น้องจ๋าไม่ทำลายธรรมชาตินะพี่น้องเนาะที่ฟรานเลนที่ค่อยอยู่เนี่ยเขาพูดภาษาดัตช์กันเขาห้ามไม่ให้เก็บนะพี่น้องเนาะเราก็เลยขับรถมาประมาณ2ชั่วโมงเพื่อที่จะมาเก็บฝั่งฝรั่งเศสให้เก็บได้คนละ3กิโลนะพี่น้องเนาะเรามากัน4คนนะพี่น้องเนาะเราก็เลยเก็บได้พี่น้องจ๋าเนาะก็อย่างที่เห็นในคลิปหน้าจะเป็นเห็ดอะไรบ้างที่เราจะเก็บได้คนอีสานมาหาเห็ดพี่น้องจ๋าเนาะเป็นแขกรับเชิญที่ไม่ใช่คุณพี่กัลยาคุณพี่กัลยาหายจะเป็นใครก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันในตอนหน้าเด้อพี่น้องเด้อในตอนนี้ก็พามาเดินขึ้นเขาเหนื่อยหลายพี่น้องจ๋าแต่ก็เอาภาพสวยๆมาฝากอย่างที่เห็นนะเด้อพี่น้องเด้อ
สองคนนี่ทำอะไรกัน What you do อ่ะ The water very cold you touch it. น้ำเย็นเย็นพี่น้อง เย็นเหมือนในซ่องฟิตเลยเนาะ โอ้โซเย็นโซเย็นมากๆ And no fish เนาะ สวยมากเลยตรงนี้ทุกคน เห็นป่ะจ๊ะ มาถึงที่หาเห็ด ที่เป็นที่สูงสุดแล้วนะ แต่คนเยอะมาก นี่พ่อใหญ่มาก โอ้ คงจะเป็นป่าเห็ดได้อย่างดี มีสะพงสะพานสวยงามอร่ามตา ดูดิ มันเลิศมาก นางงามเดินดูอะไร อันนี้ the end แล้วเหรอ Finish? อ๋อ โอเค ไป อะไรอ่ะ ริเวอร์เหรอ น้ำตกพี่น้อง น้ำตกน้อย สวยมากเลย จะมีชีวิตรอดบ่พุ่นน่ะ ย่างไปพุ่นน่ะ <laughs> โอ้ย แล่นขึ้นมานี่ ไป ว้าว สวยมากเลยทุกคน เบิ่งแหม น้ำทะเลไหล อุ้ย ไม่ใช่น้ำทะเล น้ำตก น้ำตก ไปดีกว่า คนยืนรออยู่เยอะอยู่ ไป พี่น้องเอ๋ย ขาลง <laughs> ขาขึ้นยิ่งว่าหนักแล้ว ขาลงยิ่งหนักกว่าขาขึ้นพี่น้องจ๋า ขาลงมันแล่นหลวดแล่นหลวด มันสิกลิ้งลงไปพร้อมเลยพี่น้องจ๋า ทั้งที่มันสิได้ปีนขึ้น มันสิได้กลิ้งลงเลยพี่น้องจ๋า สวยบ่ ต้นไม้ เป็นจั่งใดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จะพามาเบิ่งเก็บเห็ด แล้วก็ใบไม้ร่วง แล้วก็ waterfall หรือว่าน้ำตกพี่น้องที่ต่างประเทศ มันก็สวยแบบนี้กับใบไม้แดงๆ พี่น้องเด้อ คันมักคลิปพามาเก็บเห็ดแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าจะพาไปอยู่หม่องใด ไปเก็บเห็ดอีหยังอยู่ไสเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย